ที่ศูนย์บัญชาการการบำบัดใต้น้ำของเบจิต้ายังคงดำเนินต่อไป ความโกรธของเขาที่มีต่อคาคารอตทำให้ของเหลวรอบตัวเดือดเร็วขึ้นเล็กน้อย ย้อนกลับไปที่โรงพยาบาลหงอคงบนโลกโกคูแอบลงบันไดตอนกลางดึกและหนีออกมาในขณะที่จีจี้นอนอยู่บนเก้าอี้ข้างเตียงของเขาบลูมาคุริลินโกฮังและซาโครเดินทางผ่านทะเลทรายเพื่อค้นหาดราก้อนบอลลูกต่อไป ซาโครอธิบายว่าไรติต้องอยู่บ้านเพราะวันนี้เขามีงานต้องทำจากดราก้อนเรดาร์ของบลูมาดราก้อนบอลกำลังเคลื่อนที่มาทางนี้ในระยะไกลพวกเขาเห็นพายุทอร์นาโดขนาดยักษ์ซึ่งภายในนั้นมีดราก้อนบอลกำลังหมุนวนอยู่คุริลินแนะนำให้เรารอจนพายุสงบลงแต่ซาโคบอกว่าบนโลกนี้พายุทอร์นาโดจะไม่มีวันหยุดลง คุริลินและโกฮังเตรียมที่จะระเบิดพายุทอร์นาโดแต่บลูมาหยุดเอาไว้เนื่องจากสิ่งนี้อาจทำลายดราก้อนบอลด้วยเช่นกันพายุทอร์นาโดเปลี่ยนทิศทางมันไล่ตามบลูมาและซาโค โกฮังบินขึ้นและเข้าไปในช่องทางข้างบนลงไปจนสามารถหยิบดราก้อนบอลได้จากนั้นเขาก็ยิงมาเซนโกที่ฐานของพายุกระจายพายุทอร์นาโดและกระโดดออกมาได้อย่างปลอดภัย ในพื้นที่รกร้างที่เต็มไปด้วยหินโกคูแกะผ้าพันแผลและสวมชุดฝึกเขาบินขึ้นและเริ่มบินแต่ในไม่ช้าความเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บก็มาถึงทำให้เริ่มร่วงหล่นลงสู่พื้นดราก้อนบอลลูกต่อไปตั้งอยู่ในป่าดงดิบทึบคุริลินดึงกิ่งไม้จากต้นไม้ใกล้ๆเพื่อทำคบเพลิงและก็มีเสียงที่น่ากลัว ทุกคนเดินทางต่อไปและพบว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในป่าดงดิบเลยแต่อยู่บนหลังนกยักษ์ทรีดอนที่ขึ้นบินกระทันหันนกบินขึ้นภูเขาสู่มหาปราสาทในไม่ช้านกยักษ์ตัวอื่นก็มองเห็นผู้โดยสารที่ไม่ได้รับเชิญจึงจิกกัดอย่างหิวโหยเพื่อหลบหนีทุกคนจึงกระโดดและตกลงไปที่ปราสาทด้านล่าง โกคูอยู่ที่ด้านบนของหน้าผาหินเขากรีดร้องและทำลายหินบางส่วนที่อยู่รอบตัวให้แตกเป็นเสี่ยงๆแต่ก็ลื่นล้มตกลงไปยังพื้นหินเบื้องล่างโกคูบอกตัวเองว่าแบบนี้จะไม่สามารถเอาชนะชาวไซย่าได้ที่ปราสาทซาโคโกฮังและคุริลินมองดูยักษ์ลับผ่านหน้าต่างดราก้อนเรดาร์บ่งบอกว่าดราก้อนบอลอยู่ใกล้มากจนบลูมามองเห็นสิ่งที่พวกเขากำลังมองอยู่และเกือบจะปลุกยักษ์ด้วยเสียงกรีดร้อง อีก3คนทิ้งเธอไว้ที่นั่นแล้วไปค้นหาห้องนอนของยักษ์อย่างเงียบๆแต่ไม่มีโชคเมื่อยักษ์หันศีรษะเพื่อเผยให้เห็นดราก้อนบอลที่อยู่บนต้มหูอีก3คนร่วมมือกันและดึงดราก้อนบอลออกมาได้แต่สิ่งนี้ได้ปลุกยักษ์กลับให้ตื่นขึ้น ที่โรงพยาบาลผู้เฒ่าเต่าและปีศาจวัวได้ค้นหาทุกที่ที่พวกเขานึกออกแต่ไม่พบโกคูทำให้จีจี้อารมณ์เสียเปรียบเทียบลูกชายผู้กล้าหาญของเธอกับสามีผู้ไร้ค่าของเธออีกครั้ง บลูมาและซาโคปีนขึ้นไปบนเครื่องบินของเล่นของยักษ์ขณะที่โกฮังและคุริลินปล่อยให้เจ้ายักษ์ยุ่งนานพอที่เธอสตาร์ทเครื่องยนต์ได้การโจมตีส่วนใหญ่ไม่ประสบผลสำเร็จและบลูมาเป็นผู้ช่วยชีวิตด้วยเครื่องบินเธอบินกลับลงไปที่ระดับน้ำทะเลและคุริลินหันกลับมามองที่ภูเขาสงสัยเพราะมันดูราวกับว่าปราสาทไม่ได้อยู่ที่นั่นมองแวบที่สองก็เห็นปราสาทอยู่ที่นั่นแต่เปลี่ยนจากปราสาทยุคกลางเป็นสไตล์อาหรับ โกคูยังคงฝึกวิชาต่อไปดูเหมือนว่าเขาจะก้าวย่างก้าวสุดท้ายแล้ว กลับไปที่ฐานบัญชาการแพทย์ตรวจสอบค่าบางอย่างจากนั้นจึงระบายของเหลวออกจากถังเบจิต้ายืนตัวตรงและลืมตาตอนนี้ตาข้างขวาหายสนิทแล้วแพทย์แจ้งว่าหากของเขาจะยังไม่หายดีแต่เบจิต้าบอกว่าเดี๋ยวมันก็งอกกลับมาตามเวลาของมันเองเขากางแขนออกและยิ้มให้กับการฟื้นตัวที่สมบูรณ์แล้วตอนนี้ก็จบลง